สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถมือสองนะครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับ ที่ครับสาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่ของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทย 68 แยก1ครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่ที่สุดของตัวย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมพานะครับมารีวิวนะครับใหม่นะครับกับรถ segment ของตัว SUV 5 ที่นั่งครับสุดประหยัดระบบไฮบริดครับตัวท็อปสุดรุ่นครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 13,200 บาทครับ กับ Toyota Corolla Cross ครับ 1.8 Hybrid ตัวนี้เป็นตัว Safety ปี 2020 จนถึงปี 21 นะครับ มาพร้อมกับงานสีเทาครับกันราคาเพียงแค่ 780,000นะครับ9,000 บาทครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ออปชั่นคันนี้นะครับ ให้มาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับ ระบบของตัวนะครับ แจ้งเตือนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ ผมมาทำการครับรีวิวใหม่ๆครับ คันนี้คือรถที่ทำการปรับสภาพแล้วนะครับ อาจจะมีคอมเมนต์ของท่านลูกค้าครับที่อยากให้ผมครับทำการรีวิวคันนี้ใหม่นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งหลุดจรมาหมาดๆเลยนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยครับไฟด้านหน้านะครับรุ่นนี้นะครับได้เป็นงานครับไฟเตอร์นะครับของตัวดอกลูกแก้วนะครับที่เป็นงานของตัว LED นะครับสกรีนงานด้านในนะครับจะเป็นงานสีฟ้าเอกลักษณ์ของตัวงานไฮบริดนะครับมี daytime นะครับส่องกระวานเรียบร้อยนะครับจากด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานกล้องมองรอบคันนะครับระบบที่ให้มานะครับของเจ้าตัวครับ Cross ของตัว Premium Safety คันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเรดาร์ของการแจ้งเตือนของตัวกล่องกันชนนะครับมีให้นะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นงานไฟ LED คู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.8 ของตัว Dual VTI ครับผสมผสานของตัวระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุดถึง 122 แรงม้านะครับถ้าต้องการครับ SUV นะครับความประหยัดนะครับและความทนผมแนะนำเลยนะครับคันนี้นะครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ 13,200 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับต่อมาผมไล่เรียงให้ดูนะครับผิวพรรณงานด้านข้างครับสภาพเดิมนะครับนี่คือสภาพที่ทำการปรับสภาพแล้วนะครับ คิ้วโป่งซุ้มล้อทั้ง4ล้อนะครับตัดด้วยงานสีดำ นะครับล้อแม็กที่ให้มานะครับคันนี้ครับจะได้เป็นงานครับคันล้อแม็กครับขนาดนะครับที่ให้มา 18 นิ้วนะครับปัจจุบันนะครับมาพร้อมยางครับ Michelin Primacy ปี2023นะครับชิ้นยางหน้ากว้าง25225นะครับความหนา 50 เป็นยางนะครับ R18 ครับระบบช่วงล่างที่ให้มาครับด้านหน้าครับเป็นเมสันครับ strut เหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเป็นช็อคเกอร์บีนเหล็กกันโคลงให้ความอิสระและความขับนุ่มนวลของเจ้าตัวครับคันนี้นะครับ ต่อมาระบบเบรกดิสทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก ABS ครับกระจายเบรกของตัว EBD เสริมด้วยเบรกของตัว VA นะครับคันนี้ถือว่าให้ฟังก์ชันของการขับขี่ที่นุ่มนวลนั่งสบายนะครับให้ดูสภาพของตัวงานแม็กไม่มีปีโรฟุตบาทนะครับสภาพหน้ายางนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับชนหน้านะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับผมทำการรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้นะครับแต่ผมทำการรีวิวอัปเดตใหม่นะครับที่เราทำการปรับสภาพเกี่ยวกับของตัวงานแล้วนะครับโลโก้นะครับของตัวไฮบริดโครเมียมด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ภาษีพรบนะครับคันนี้ครับจะหมดถึงปีหน้าเลย 19 มกราคม 2569 นะครับงานฟิล์มด้านหน้าติดมาแล้ว 40% ด้านข้าง 60% นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเรียตัวเรียบร้อยนะครับสิ่งที่จะมาครับของเจ้าตัวท็อปของตัว Premium Safety กล้องมองรอบคันระบบความปลอดภัยคือว่าคันนี้ให้ออปชั่นจัดเต็ม ระบบสมัยที่นะครับแผงประตูมีให้นะครับเรียบร้อยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้ากระจกทั้งหมดเป็น acoustic glass นะครับคือป้องกันของตัวเสียงรบกวนและแรงลมที่ตีปะทะเข้าด้านในนะครับงานลูกแต่งหลังคานะครับเป็นงานสีดำนะครับสภาพเดิมนะครับถือว่า segment ของเจ้าตัว SUV นะครับของตัวครับ5ที่นั่งของตัวครับ Cross ถือว่าการใช้งานขับขี่นุ่มนะครับนั่งสบายนะครับอัตราการสิ้นเปลืองครับอยู่ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับภายในนะครับเขาจะได้เป็นงานครับเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะด้านหน้าครับคนขับจะเป็นงานปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction ระบบของตัวล็อกความเร็ว cruise control ครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนของตัวกันชนนะครับการออกนอกเลนนะครับมีให้เรียบร้อย หน้าจอเดิมนะครับโรงงานระบบแอร์เป็นออโต้เรียบร้อย สภาพด้านในเป็นงานเบาะหนังครับสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนตัวระบบของตัวแอร์แบ็กความปลอดภัยครับคันนี้ครับถือว่ามีมาให้ถึงครบคันเลยถึง 7 จุดนะครับตำแหน่งของตัวถุงลมนิรภัยมีให้ถึง 7 จุดเลย โครงสร้างหลักๆเลยนะครับอยู่ของการนะครับแกะให้ดูรายของตัวโครงสร้างของตัวรถมือ2นะครับการเจหลักของการดูรถโครงสร้างของตัวรถมือ2นะครับหนึ่งนะครับรอยโครงสร้างหลักๆเลยนะครับให้ดูนะครับรถของเรานะครับไม่มีการครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือชนหนักครับเราครับเปิดมา 25 ปีนะครับเรามีครับบริษัทครับมาตรฐานของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับบริษัทชิคเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถให้อีก 274 ครับรายการนะครับลูกค้านะครับสบายใจได้เชื่อใจได้นะครับที่ซื้อกับทางครับบริษัทพยนต์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหาครับคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจอมาใหม่ๆครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Safety ปี 2020 ครับจนเป็น 21 คันนี้นะครับเป็นงานสีเทาครับ สีเทานะครับออกฟ้าๆนะครับผมจะมีอีกคันหนึ่งนะครับเป็นงานสีน้ำตาลครับราคาเท่ากันเลย ปีเดียวกันครับปี 2020 จดทะเบียน 21 ครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 50,000 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 ราคาฟรีดาวน์2คันนี้เหมือนกันครับตกผ่อนเพียงแค่ 13,200 บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาผมพามาดูครับด้านหลังของตรงงานด้านหลังนะครับของตัวด้านหลังของตรงงานแถว2นะครับ สภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆสวยๆเลยนะครับรองและ ISOFIX ทั้ง2ฝั่งแล้วนะครับเบาะนะครับสามารถทำการปรับพับอิสระได้นะครับ 60-40 นะครับที่พักแขนนะครับตรงกลางนะครับมีมาให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับและด้านหลังจะมีงานช่องแอร์นะครับให้2ช่องแล้วนะครับเบาะสามารถทำการปรับพับลงไปได้นะครับต่อมานะครับให้ดูด้านหลังนะครับมีงานนะครับม่านคุมด้านหลังนะครับเพื่อป้องกันแสงสะท้อนหรือการคุมนะครับของตรงงานของด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับถือว่าเจ้า SUV ของตัว Corolla Cross คันนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับช่วงล่างขับนุ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับโครงสร้างด้านหลังให้ดูนะครับแผงประตูวัสดุเป็นงานหนังหุ้มครับตัดด้วยงานสีน้ำตาลนะครับวัสดุงาน soft part เป็นงานหนังหุ้มด้านล่างครับสีดำนะครับให้ดูงานโครงสร้างสภาพเดิมนะครับแม็กด้านหลังนะครับไม่มีปีรถฟุตบาทเลยนะครับสภาพเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับไฟท้ายครับเป็นงานไฟ LED เรียบร้อยนะครับฝาท้ายได้เป็นงานไฟฟ้ากล้องมองหลังครับมีให้ครบนะครับ ถือว่าออปชั่นคันนี้ครับมาให้ครบฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับระบบของตัว Kick Sensor นะครับเขาจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็นปี 2021 ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับไม่ใช่ซีเรียสเรื่องของตัวระบบของตัว Kick Sensor คันนี้นะครับตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับผมทำการให้ดูนะครับม่านด้านหลังนะครับปิดมีให้เรียบร้อยนะครับสภาพของตัวภายในแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไฟด้านหลังนะครับคอนโซล ฝาท้ายมีให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายจะเป็นงานชุดซ่อมครับประแจนะครับชุดซ่อมปะยางนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างด้านหลังสภาพเดิมสวยนะครับไม่มีรอยของการเคาะงานนะครับหรือรอยของการจมน้ำหรือคราบสนิมแน่นอนนะครับ ต่อมาให้ดูงานฝาท้ายนะครับไม่มีการแกะ นะครับหรือการขยับทั้งสองฝั่งนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมนะครับไฟท้ายแท้เดิมของตัวไทยโคอิโตะตะเข็บซีลท้ายสภาพเดิมสวยนะครับฝาท้ายเป็นงานไฟฟ้าระบบการล็อกครับ safety ของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูงานนะครับฝั่งขวานะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมไฟท้ายแท้เดิมของตัวไทยโคอิโตะนะครับด้านขวาผิวพรรณสภาพเดิมนะครับไฟเดิมๆแท้เดิมจากโรงงานนะครับถือว่าคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับในส่วนของตัวนะครับด้านหลังนะครับผิวพรรณของตรงงานแผงประตูนะครับไม่มีรอยนะครับถลอกหรือรอยขีดข่วนของตัวงานโครงสร้างนะครับให้ดูครับผมทำการนั่งให้ดูครับ segment ของการขึ้นลงนะครับถือว่าพื้นที่เก็บของตัวด้านบนนะครับหลังคาจะเป็นงานหลังคาดำนะครับสิ่งที่ได้มาครับของเจ้าตัว Premium Safety ครับหลังคาสลูปนะครับเดี๋ยวผมทำการสาธิตทำการเปิดให้แอร์คอนโซลนะครับมีให้เรียบร้อยด้านล่างก็จะมีพอร์ตสายของตัว USB 2.1 แอมป์นะครับไว้ใช้งานโทรศัพท์นะครับถือว่า segment ของตัวเจ้าตัว Corolla Cross นะครับความสะดวกสบายและออปชั่นคันนี้นะครับถือว่าให้มาครบเลยนะครับต่อมานะครับผมพามาดูครับออปชั่นของตัวงานภายในนะครับ สิ่งที่มานะครับระบบ blind spot การแจ้งเตือนของตัวรถเข้าใกล้วัตถุด้านข้างครับมีให้นะครับแผงประตูนะครับกระจกนะครับปรับพับไฟฟ้าระบบ auto smart ที่นะครับมีให้central lock นะครับขึ้นลงกระจกอัตโนมัติบานบุคคลที่ขับนะครับโครงสร้างของตัวงานเสา A นะครับไม่มีริ้วรอยของการแกะหรือการขยับสภาพเดิมนะครับรอยสภาพเป็น arc นะครับด้านบนสวยเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยของการตัดต่อโครงสร้างเรารับประกันโครงสร้างลงในสัญญาซื้อขายนะครับชัดเจนนะครับทุกครั้งรับรถไปเช็คที่ศูนย์นะครับว่ารถของ ทางบริษัทเพชรยนต์มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับหรือชนหนักครับทางเรานะครับรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนเลยนะครับงานเสาบีนะครับให้ดูริ้วรอยนะครับด้านบนไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับปรับเป็นไฟฟ้านะครับให้เรียบร้อยแล้วไปทิศทางนะครับ พวงมาลัยนะครับสภาพเดิมสวยนะครับระบบที่ให้มานะครับกุญแจ keyless นะครับผมมีให้2ดอกนะครับ ปุ่มนะครับ power หรือ engine start นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หน้าจอนะครับถือออกแบบดีไซน์ครับค่อนข้างจะเป็นงานดิจิตอลที่สวยนะครับ ระบบของตัวฟังก์ชันหน้าจอนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบนะครับ การดีไซน์ของตัวนะครับ หน้าจอนะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูล้ำสมัยนะครับ สมกับเป็นที่เป็นระบบของตัวไฮบริดครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันของตัวไฟหน้าออโต้นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครับที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นงานออโต้ให้เรียบร้อย ระบบของตัวการแจ้งเตือนของตัวกันชนครับในขณะนะครับที่เราทำการนะครับวิ่งครับ และแจ้งเตือนของตัววัตถุของตัวรถด้านหน้านะครับมีให้ระบบการออกนอกเลนนะครับเพิ่มอะไรนะครับคันนี้นะครับมีออปชันให้เรียบร้อย ระบบการล็อกความเร็วนะครับมีให้ครับโหมดซ้ายมือนะครับ control ระบบของตัวเครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายนะครับ สามารถทำการสั่งการด้วยเสียงนะครับ และก็มีนะครับระบบของตัว Airbag ความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับ การดีไซน์ครับถือว่านะครับหน้าจอเป็นแนวตั้งครับเดิมโรงงานนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับคันนี้นะครับกล้องมองหลังนะครับมีมาให้ และที่สำคัญเลยนะครับที่นี้มานะครับของเจ้าตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวกล้องมองนะครับ360องศานะครับ เจ้าคันนี้นะครับมีมาให้ครบปรับระดับของตัวกล้องมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุม360องศานะครับเลนส์ด้านหน้านะครับ หรือปรับเป็นงาน 3D นะครับ ตรงนี้นะครับมีให้ หรือสามารถทำการส่องดูครับของตัวนะครับ ด้านหน้าของตัวงานกล้องนะครับ หรือมุมแคบอับสายตาด้านซ้ายด้านขวานะครับมีให้ รองรับระบบของตัว Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อย แอร์เป็น Dual Zone ที่แบ่งอุณหภูมิซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับ ถือว่า Air Toyota นะครับความเย็นนะครับอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็น eCVT ระบบ EV Mode มีให้นะครับ Traction Control กันการเลื่อนถลาย และได้โหมดของการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัว Eco Normal แล้วก็ Power การขับขี่มีให้ 3 โหมดแล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำ2ช่องนะครับ พักแขนนะครับ สภาพเดิมนะครับ เป็นงานหนังหุ้ม ด้านในก็จะมี power ให้1พอร์ตนะครับ ไว้ใช้งานนะครับเผื่อทำการนะครับต่อสายเพิ่มนะครับเกจลิ้นชัก นะครับ สภาพเดิมนะครับ วัสดุด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นงานนะครับที่เป็นงาน soft touch หนังหุ้มนะครับ คู่มือครับการใช้งานนะครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับ รถมือเดียวนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับน้องๆป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาครับคันนี้เพียงแค่ 780,000นะครับ9,000 บาท คันนี้ตกฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 10,000นะครับ3,000นะครับ200 บาทนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์064ครับ1466023ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือการแข่งกับทางไฟแนนซ์นะครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้หลุดจองครับอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพานะครับมาชมและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับที่ห้องเครื่องด้านหน้านะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ของตัว Duo VVT-i นะครับคันนี้ผสมผสาน control ระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังสูงสุดถึง 122 ครับแรงม้านะครับรองรับน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 ให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวระบบของตัวแบตเตอรี่ครับรับประกันจากศูนย์ครับ10 ปีออกจากศูนย์ครับคันนี้ยังเหลือใน warranty ของตัวศูนย์ครับอีก 5 ปีนะครับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้ยุ่งยากเรื่องของการ maintenance หรือการ service นะครับเดี๋ยวในส่วนของตรงห้องเครื่องผมทำการนะครับเก็บตรงงานถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับผมทำการให้ดูโครงสร้างหลักๆเลยของการดูปัจจัยโครงสร้างของตัวรถด้านหน้านะครับมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับแก้งานฝั่งซ้ายนะครับคานด้านหน้านะครับแล้วก็ชิ้นงานฝั่งขวานะครับแล้วก็งานของตัวงานฝากระโปรงนะครับผมให้ดูนะครับงานฝากระโปรง ไม่มีรอยการแกะนะครับ คือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับซอกด้านในสภาพเดิมสวยนะครับแก้มงานครับเบ้าโช้คซอกเป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับให้ดูคานด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยของการเคาะงานคราบสนิมหรือของการจมน้ำรูเจาะเดิมๆหัวน็อตทุกอย่างยังยึดติดครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ งานฝั่งขวาครับ scuff plate เดิมโตโยต้านะครับงานครับให้ดูแก้มซอกในสภาพเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างยังสภาพเดิมสวยเลยนะครับงานฝากระโปรงนะครับไม่มีริ้วรอยของการเคาะนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับด้านหน้าสภาพเดิมนะครับผมการจิกให้ดูนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์นะครับทุกอย่างมอกนะครับอยู่ครบเลยชนความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสภาพเดิมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวกสมนะครับผมทำการเก็บรายของตัวงานด้านนอกนะครับด้านใน refurb ภายในเช็คตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหาครับ SUV Crossover 5 ที่นั่งสุดประหยัดระบบไฮบริดตัวท็อปสุดรุ่นครับพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 โลนะครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้เป็นโฉมปี 2020 ครับจดทะเบียนปี 22 นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้จะยอดได้เต็มเลยผ่อนเพียงแค่ 10,000 ครับ 3,200 บาทครับ สามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเมงครับที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยครับไม่ว่าอาชีพลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานครับบริษัทครับข้าราชการนะครับทำนะครับค้าขายเกษตรกรครับสามารถเอารถได้ทุกอาชีพนะครับดอกเบี้ยของเรานะครับรับไปเลยนะครับแคมเปญตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 4 ปี 2.39 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปีนะครับ84 งวดนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารครับทั่วประเทศเลย และก็มีบริการของการจัดส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับใกล้หรือไกลนะครับเรามีบริการของการ service ให้ลูกค้านะครับทั่วประเทศแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักหาผมตามเบอร์ด้านล่างนะครับก็จากนั้นนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กำลังใจให้กับทางผมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับกับทางช่องครับส่วนรถรถสองครับกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตโชว์สวยๆคันถัดไปนะครับผมจะพานะครับอัปเดตของตัวรถ SUV นะครับที่เป็น 5 ที่นั่งนะครับหรือ segment นะครับที่เป็นรถครับสไตล์นะครับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถของตัวไฮบริดหรือน้ำมันนะครับเข้ามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับวันนี้ครับคอมเมนต์ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ